ก็มักย้ำว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
แม่นแต่ว่ามื้อนี้
โต
เล่าวก่อนเนาะ
ค่ะ
ส่วนเล่าวลูกก็ขอตั้งแต่ยามเช้า หลังจากทำวัดเช้าแล้ว ขอจะได้เลขมาสามตัวสองตัวคือเรา รอมือร่วมมือส่วนรัฐบาลนั่นจะขอวันพระใหญ่เด้อ
พระอาจารย์ไปขอกับผู้ใดครับ
ขอกับพุ่มพุ่มนี่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ
ครับ เป็นปูเป็นยางบอกครับ
เป็นปูเราซื้อปูสี
อืมไปขอกับปูสี
แม่นเป็นเป็นเมืองเก่าต่ออยู่นี่วัดเป็นเมืองเก่าเข้าไปนี่จะเห็นสถูปเลยอย่าง พวกหินหินหินศิลาแรงหินอย่างสมัยเก่าอยู่ยังยัง วันเล่า เล่ามือที่สิบเจ็ดเนาะ
อ่ะวันนี้มาตำลาวกับปูสีนะครับ
ตำลาว
ตำลาวปูสี ครับ ปูสีไห่เนาะ
ปู่ศรีสุโธ
ครับโอ้
เมื่อเข่าสองหกหกสองทั้งบนทั้งล่างมามาเนาะ
มื่อนี้ก็
ทั้งเครื่องทั้งลุงคือเก่าแหละหลวงพี่
เขาคือเก่าแล้วค่ะเด้อ
มีห่วงอีกแล้ว
เด็กร้อยมากให้เราครับ
แม่น
เป็นสีอะไรครับหลวงพี่
สีแหล่บ่เห็นสีแดงเสีย
สีแหล่พี่น้องมาจากบอกครับสีแหล่
สีแหละ
สีแหล่ก็ยังสีปากกานี่ล่ะ
ถือว่ามาคือเก่าจ้ะพี่น้องตำลาว
ลอยมาเป็นสีแร่จึงถึง
แปดเก้าบ่บ่กลับให้ดอกเด้อแปดเก้ากลับเอาเอง
จะเข้าศูนย์
แม่น มันบ่ออก
บ่ออกอีกแล้ว
แม่น
รับอีกแล้ว
มันบ่ออก
บ่ออกอีหลวงพี่
บัว
อันนี้คือตำลาวนะคะ
เออ
หาหาเงินบนหลวงพี่
แม่น เอาเอาง่ายๆว่าวิ่งศูนย์เด้อมื้อนี้ถ้าผู้มักวิ่งมักลูด แปดหกนี่ก็มักอยู่แต่มักมักหน่อยหน่อยกว่าหกศูนย์เก้าศูนย์
เข้าบ้าน มันเลขที่หนึ่งโตที่น้องเดียว
ตัวมักตัวชอบของหลวงพี่ตัวอะไรครับ
หกศูนย์เก้าศูนย์เออ
ตัวเลขมาตั้งกันได้บ่ หาตั้งกันพี่น้อง กันเด้อรอตัวเลขกันนะคะ เคใจเย็นๆ
เป็นเลขนั่งอ่อนบ่ครับหลวงพี่
แมน
นั่งได้ตัวได้ครับ
ศูนย์แปดหก กับห้าสามหรือจะแปดหกศูนย์ก็ได้
ให้ไปกลับไปเนาะครับเนาะ
ศูนย์แปด
แมน
ห้าสาม
ศูนย์แปดหกหกแปดศูนย์นะครับ
ศูนย์แปดหกกับห้าสามนะคะเอฟ
แปดศูนย์
ซี หกศูนย์จ้ะ
แปดหก
ศูนย์แปดหกกับห้าสาม
ศูนย์ เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ แปดหกเป็นที่ว่าให้ไปเปลี่ยน
สำหรับแนวทางสองตัวก็คือห้าสาม
แมน แมน
ครับปูเป็นให้ตัวนี้มาเล่นบอกครับ
แมนมันเห็นเห็นในจิตโลดตัวย่ำนั่ง
ครับ
วงกลม
จิตนิ่งเห็นโลด
ไว้ข้างล่างค่ะ
ธันวา
จ้ะ
เอาเอา
ซ่อนได้คะเก้าอี้ได้ปะเออที่
ถูกใส่เทือมั้ย
ซ่อนซ่อนได้คะเก้าอี้ตรงที่โอเค
เอา
ละโอเคช็อกโกแลตนะคะ เอฟ ซี
ประกาศแล้ว ส่วนส่วนโตมากนะคือหกศูนย์เก้าศูนย์
ค่ะ
แต่ว่าแปดหกนี่ก็มากอยู่แปดหกแต่ว่ามากมากหน่อยกว่า
ย้ำ ย้ำไม่นะครับหลวงพี่สามตัวมีตัวใดนะครับ
ศูนย์แปดหก กับห้าสาม มันดังคักห้าสามที่มาออกเล่ามือแรกนี่ครับ
ค่ะ
ลองเบิงบ่ต้องลองดอกเอาโลด เออเล่ามือแรง
ค่ะ
สายวิ่งตัวได้ครับสายวิ่ง
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์
เออสายวิ่งวิ่งลวด
ของเราหลวงพี่โต่งเด้อพี่น้องวันที่สิบเจ็ดธันวาสองห้าหกแปดนะคะ
ข้ามโค้งเที่ยวลาว
มือแรงนี่ละ
รับไป แห้งๆเรื่อยๆทุกผู้ทุกคนค่ะ
อาจารย์ไปขอปูตอนไหนครับเนี่ย
ตอนถ้าว่าเศร้าถ้าว่าเศร้าแล้วก่อนบิณฑบาต
ครับ ก่อนบิณฑบาต
แม่น
ครับ
ไปขอต่อเลยทุกวันจันทร์พุธศุกร์จะบ่ได้ขอข้ามมือ
ครับ
พูดถึงว่าเล่า
แสดงว่า
ครับ
ศูนย์แปดหกกับห้าสามเอาเฉพาะมื้อนี้เท่านั้นแม่นบ่ครับ
แม่นแต่พอวันจันทร์กับวันพุธวันศุกร์
ครับ
จะบ่ได้ขอข้ามมือ ส่วนรัฐบาล มันจะขอทุกวันพระใหญ่ ทุกงวด
ครับ
ทุกวันพระใหญ่ทุกงวด
แสดงว่ารัฐบาลไทยของพระอาจารย์กับเขาบ่ครับงวดที่ผ่านมา
เข้าเก้าห้า ครับ เข้าเก้าห้า
สองตัวตรงๆเลยบอกพระอาจารย์
แม่นตัดออกมาให้กับเข้าเก้าห้านะเพราะว่าสามตัวนั้น
ครับ
ได้เก้าเจ็ดห้า สามตัว เก้าเจ็ดห้ากับแปดห้า
ครับ เกือบแตกสามตัวนะครับเนาะ
แม่น
ข้ามโขงเที่ยวลาวเด้อ
ส่วนเลขสองตัวว่าตัดออกมาจากเลขสามตัวนั่นแหละ อันนี้แปดศูนย์แปดหก หกศูนย์เก้าศูนย์ห้าสาม แปดเก้าไว้แปดหกถ้าอยากไปกลับเป็นแปดเก้าก็ได้เด้อหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน ลูกบ่ได้เขียนลงให้ซื่อๆเขียนแต่แปดหกซื่อๆศูนย์แปดหก
สามตัวจ้า สามตัวศูนย์แปดหก
กับห้าสาม
ศูนย์แปดหกกับห้าสามนี่คือตัวตรงๆนั่นบ่ค่ะ
แมน
อันนี้ก็ตัดเอาวิ่นเอาในตามโตแม่นบ่ค่ะ
แมน
ตำลาวหลวงพี่โต้งวันที่สิบ
ตัวใดค่ะที่ตัววงกลม
หกศูนย์กับเก้าศูนย์นี่คือลูกมักส่วนตัว
ค่ะหกศูนย์เก้าศูนย์
แมน
จัดหนักจัดเต็มนะคะ
ตัวพันคูณพันบ่หลวงพี่
แมน
ตัวใดจ้า
หกศูนย์กับเก้าศูนย์
ของขวัญปีใหม่เหรอคะ
แมน
ของขวัญปีใหม่นะคะหกศูนย์กับเก้า
ศูนย์เก้าศูนย์
แตกบ่ค่ะอาจารย์มัน
ลูกมั่นใจเมื่อนี่
มันแตก
แมน
ตำเล่ารสเด็ดก็
ค่ะ
ย้ำนะครับหลวงพี่มีตัวใดนะครับ
ศูนย์แปดหกกับห้าสามตัดออกมามีแปดศูนย์แปดหก หกศูนย์เก้าศูนย์ ห้าสามตัวเน้นตัวนั้นคือหกศูนย์กับเก้าศูนย์
ข้ามโขงเที่ยวลาวนะครับ
วันนี้เท่านั้นนะครับตำลาวนะครับ
เบิ้งหัวคอเด้อบ่แม่นรัฐบาล
ย้ำอีกรอบครับพระอาจารย์
ศูนย์แปดหกกับห้าสามเด้อลาวหมูแรงลาวหมูแรง
ขยายความไม่แต่ได้นะครับ
แปดศูนย์แปดหกหกศูนย์เก้าศูนย์ห้าสามตัวเน้นตัวนั้นก็คือหกศูนย์เก้าศูนย์
สายวิ่งครับ
สายวิ่งวิ่งศูนย์วิ่งลูดศูนย์
นี่วิ่งไปที่ศูนย์
แม่น
สรุปตัวเลขนะครับของหลวงพี่โต้งนะครับตำลาววันนี้เท่านั้นนะครับ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ไปขอกับปู่ศรีนะครับสามโตนะครับ ศูนย์แปดหก กับ ห้าสาม นะครับที่ขอได้เน้นๆนะครับสามตัวคือ ศูนย์แปดหก กับ ห้าสาม ด้วยครับเด้อภายในสามตัวก็มาตัดวินวินเอานะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ หลวงพี่โต้งหรือว่าพระอาจารย์โต้งวงกลมให้สีแดงๆนะครับ หกศูนย์ กับ เก้าศูนย์ นะครับตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ แปดศูนย์ และ แปดหก นะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับเด้อตำเราวันนี้เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ
วันที่สิบเจ็ดธันวาคมหกแปดจ้า
ขึ้นมาว่าไม่วงกลมตัวใดตัวใดตัวใด
ที่ใต้เธอก็บอกเอา